ข้าวโพดข้าวก่ำ โอ้ มื้อนี้มายามสวนตาเสริฐคนรักการเกษตร <laughs> มาเบิ่งข้าวโพดข้าวก่ำตาเสริฐ โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ ขนหมออ้อยกำลังสิ <laughs> ขนหมออ้อย บ่ทันได้พอเก็บดอกนี่ กำลังอ่อนอยู่ โอ้ พุ้นน่ะ อุ้ย เป็นฝักเต็มอยู่ กำลังนี่ ตัวนี้บ่ทันได้แก่ กำลังขึ้น พุ้นน่ะ อุ้ย หันมาที่ฝั่งนี้ อิหยังนี่ อิหยังนี่ หมากอึ หมากอึ ฟักทองนะคะ <laughs> หมากอึพุ้นน่ะ อึค่ะ อึเนี่ย ปุ้น เป็นหมากแล้วปุ้น ปุ้น เห็นบ่ โอ้ เป็นหมาก อุ้ย อุ้ย เต็มเลยพุ้นน่ะ ปุ้น ใช่ล่ะ ปุ้น จักแนมเห็นบ่ดอก เออ ทั้งแดดพุ้นน่ะ โอ้ ป๊าด คือดกแต่ว่า หมากอึเด้อนี่ พุ้นน่ะ ไม่รู้กี่ไร่ต่อกี่ไร่นะคะ มื้อนี้มายามสวนตาเสริฐ เกษตรผสมผสาน หมากอึก็มี ข้าวโพดก็มี บักพริกก็มี มะเขือหนามก็มี มะเขือเปราะก็มี มะเขือยาว มื้อสิพาไปเบิ่งมะเขืออิหยังเกาะ มะเขือข้าวก่ำ มะเขือยาว มะเขือสีม่วงแหม เขาเอิ้นอิหยังวะ มะเขือแหล่ มะเขือยาวแหล่แหม จักเอิ้นใดดอก คนบ้านนอกอยู่เด้ แต่ว่าเอิ้นบ่ถืก นี่ มะเขือยาวแหล่ ตาเสริฐจะทำเป็นระบบมากเลยนะคะ เป็นระบบน้ำหยด มะเขือยาวแหล่ ป๊าดโธ่ ปูด โง่ลงคง โอ้ สะออน มื้อนี้ได้มีโอกาสมายามเด้อค่ะ กายไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าบ่ได้ยามจักเทื่อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น อู้ย กะหล่ำสีม่วงก็มี กะหล่ำหรือหยังวะ อู้ย มะเขือยาวสีขาวก็อยู่ข้างหลังนะคะนี่ มะเขือยาวสีขาว แถบนอกเป็นมะเขือยาวสีแหล่ นี่พาไปยามกะหล่ำ กะหล่ำสีม่วง ตุ๊ อุ้ย สุดลูกหูลูกตาเลย เกษตรของแท้ กะหล่ำอีหยังคือสีม่วงวะ ฮึ เคยเห็นไหมทุกคน คือบ่เคยเห็นลาวเอาไปขายจักเทื่อวะ กะหล่ำสีม่วง ฮะ หญ้าก็เกิดแข่งกันวะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน แปลงถัดมาก็เป็นมะเขือเคียนะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกมะเขือเทศนั่นเอง <laughs> แต่บ้านน้องมิกเอิ้นมะเขือเคีย เกษตรผสมผสาน ตาเสริฐคนรักการเกษตร ส่งแม่ค้า ส่งแม่ค้าตลาดหนองบัว แล้วก็เหลือจากเขาเอาเราก็เอามาขายตลาดบ้านเฮา 10 บาท 20 บาทพายเซ่เลยเด้อค่ะ โอ้โห นี่แหละเขาเรียกเกษตรเต็มตัว อันนี้จะปลูกอะไรเนี่ย ตาเสริฐจะปลูกอะไรไม่รู้เนี่ย ใส่อันน้ำหยดไว้ถ่า นี่เพิ่นสิปลูกอีหยังบุ เพิ่นขนอุปกรณ์มาไว้แล้ว เราไม่มีความรู้ในทางด้านนี้หรอก เราเป็นคนกรุงเทพ <laughs> อุ้ย สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะนี่ แปลงข้าวโพดอีก ข้าวโพด รู้สึกว่าข้าวโพดจะเยอะมาก สี่แปลงห้าแปลงเลย นู่น สุดลูกหูลูกตา อุ้ย กำลังเป็นดอกเลย สวยงามมาก คือจั่งฮวงข้าวเลยว่ะ นี่เป็นห้องน้ำ กระต๊อบพักกินข้าว <laughs> โอ้ ย่างไปไกลแท้ล่ะ ขากลับสิบ่ย่างไกลติล่ะ <laughs> ฮะ อุ้ย เดี๋ยวพาไปดูหนองปลา มีปลาด้วย เดี๋ยว ไปเบิ่งหนองปลา อุ้ย ทำไมเป็นหยัง เกิดเหตุปลานอกน้ำ หนองตาเสริฐ เอ้า
พุ่นน่ะ กำลังตายใหม่ๆเลย แต่ว่ามื้อเช้ามาบ่มีเด้อแล้วว่า
ป๊าด เสียหายเลยเด้อนี่ ปลาขาว ปลาตะเพียน
กำลังสิตายอยู่
เอ้า คือเป็นจั่งซั้น หรือว่ามีคนมาลักซอดบ่
จั่งว่า ลาวกำลังนี่อยู่ ลาวสิโทรถามลูกลาวเบิ่งอยู่
โอ้ ปลาตาย ซื้อขี้งัวมาสาดลง ปลาขาวปลาตะเพียนโตกำลังงามเลย ตายเบิดเลยพุ้นน่ะ ต้องเกิดเหตุการณ์อีหยังแน่นอนเลยกับหนองลาว พุ้นน่ะ ตายหงายท้องปะงางเลย พุ้นน่ะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะทุกคน นู่น ตายหมดเลย มีแต่โตกำลังงามเลย โตกำลังสิตายปะงาบปะงาบก็มี โอ้ เก็บไปนอกน้ำแข็งขายตาเสริฐ แต่เสียดายแต่ว่า โอ้ เก็บไปนอกน้ำแข็งขายเป็นถุง เนาะ ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน ปะงาบปะงาบ รอขาดอากาศหายใจมัน ถ้าไม่มีคนมาช็อตก็ต้องมีอะไรสักอย่าง พ่อใหญ่เจ้าหัวสุบลงน้ำแล้วเจ้า
มันคือเป็นแดงๆ สิวะ
ท้องมันแดง ทุกคนพอจะรู้ไหมว่าท้องปลาทำไมมันแดงเวลามันตาย หงายท้องป่องงองท้องแดง
คนมาสด
มันเกิดเหตุการณ์อีหยังสักอย่าง ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนคนจะช็อต ช็อตแล้วทำไมมันไม่เอาวะ
มันเอาซุมแต่ตัวใหญ่แหละ
เต้ เอาตัวใหญ่บ่ จ่งตัวน้อยไว้ติ
แม่น
แบบนี้ต้อง
ปลาบ่หนึ่ง
แบบนี้ก็เจ๊งสิคะ
ปลาบ่
เล่นทำแบบนี้ก็เจ๊งสิคะ แบบเนี้ย
เอาขึ้นแบบได้เฮ็ดปลาแดกสิ
โอ้
แม่น เฮ็ดปลาแดก
โอ้ เสียดาย ตายมาอยู่นี่ วางเกียงใหญ่